สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ เช้านี้อากาศแจ่มใสนะครับ เรามาเจอรถสภาพดีๆกันอีกหนึ่งคันนะครับผม ซึ่งเป็นรถแบบบ้านๆนะครับ วันนี้มาเจอเจอกับ มิตซูบิชิไทรทันนะครับ ปี สองพันแปด นะครับ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะครับผม คันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นรถที่สวยมากนะครับ สีสันสดใสนะครับ สีนี้จะโดดเด่นกับไทรทันมากๆเลยนะครับ เพราะเป็นสีเฉพาะร่างเฉพาะกายเขาเลยนะฮะ เดี๋ยวเชิญชมนะครับผม นี่ คันนี้นะครับผม ไฟตัดหมอกมีนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับผม รถหน้าตาสวยๆเลยนะครับผม ไม่ว่าจะต่อภาษีหรือว่าเจอด่านนะฮะ ปลอดภัยแน่นอนเพราะติดซุ้มล้อมาแล้วนะครับผม คันนี้มาด้วยนะครับ ล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับผม นี่ลายสวยๆเลยครับ ตัวนี้เป็นลายแบบคลาสสิกเลยฮะ เดี๋ยวเชิญชมรอบคันนะครับ นี่ครับ สีสันคันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างค่อนข้างสวยนะครับ รถสีสันสวยไม่มีโดนแน่นอนครับคันนี้น็อตไม่ขยับนะครับ นี่ตัวนี้เป็นเครื่อง ดี ไอ ดี นะฮะ Common Rail นะครับผมนะครับ ซึ่งว่าเป็นเครื่องที่ทนมากๆของของตระกูลมิตซูก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเชิญชมนะครับ คันนี้ครับขนาดแม็กไลเนอร์นะฮะยังใหม่กริบเลย รถไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักหรือบรรทุกหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษาอย่างดีนะครับ อ่า เดี๋ยวดูเลยครับ สีรอบคันผมบอกเลยว่าค่อนข้างค่อนข้างสวยเลยครับ นี่นะครับ ภาษีคันนี้หกแปดปีหน้านะครับ ภาษีใช้ยาวๆเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเชิญชมภายในกันเลยนะครับผม ภายในได้เบาะหนังด้วยนะครับ เดินได้ตะเข็บสีแดงนะฮะ สื่อว่าแบบเอาไปใช้งานนี่คุ้มค่าแน่นอนครับ นี่เดี๋ยวดูภายในนะครับ ภายในสะอาดเรียบร้อยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีนะครับผม คันนี้ นี่สะอาดสะอาดนะครับผมนะ นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวนะครับ เราไปเชิญชมนะครับ ห้องเครื่องกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะฟังเสียงเครื่องกันนะครับวันนี้นี่อากาศดีๆอย่างนี้ก็มีเวลาก็ชมกันให้เต็มที่นะฮะ รถสวยๆบอกเลยว่า ทุกคนรอติดตามได้เลยว่าผมมีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับแหมคันนี้ห้องเครื่องสะอาดสะอาดนะครับผม นี่ไม่มีเยิ้มนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับผมคันนี้โอ้โหสวยมากครับ เป็นรถที่แบบว่า พร้อมใช้งานจริงๆอะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ว่าจะเพราะขนาดไหนครับผม คือรถมิตซูไทรทันนะครับ ถ้าเสียงเครื่องหวานๆอย่างนี้ลูกลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยฮะ บอกได้เลยว่าเครื่องดีแน่นอนครับ น้ำไม่มีดันครับผม หัวฉีดไม่มีพ่นไอน้ำใดๆทั้งสิ้นนะฮะ บอกเลยว่าเทพคันนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องผมลองเร่งเครื่องให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเพราะพลิ้วขนาดไหนนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ ใครที่จะซื้อไปทำมาหากินนะครับ ทำมาค้าขายนะครับ หรือว่า ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ผมบอกเลยว่าเหมาะมากๆเลยครับ นะครับ คันนี้นะครับผมรถสภาพสวยๆดีๆอย่างนี้นะครับ รถบ้านๆนะครับผมเราเสนอขายแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะบอกเลยว่าที่เราเนี่ยต่อรองได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถูกใจกันแล้วก็ขายไปเลยนะครับ แล้วก็นะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เราพร้อมจัดส่งทุกที่ทั่วประเทศนะครับ ค่าใช้จ่ายก็คิดตามระยะทางนะครับ หรือว่าถ้าใกล้ๆเลี้ยงข้าวหม้อเดียวผมเข้าไปแล้วนะครับผม ใครสนใจคันนี้นะครับ รีบกันเข้ามาเลยนะครับ หรือว่าใครจะโทรมาสอบถามข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับรถคันนี้นะครับ โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า นะครับ คุยกับภูมิได้เลยครับ เพราะรถในสต็อกของเรานะครับ อีกแบบมีประมาณเยอะเลยฮะ ต้องการแบบจัดไฟแนนซ์ซื้อสดหรือว่าติดปัญหาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ยังไงนะครับ เรายินดีพร้อมรับใช้นะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็ให้ชมรถสวยๆงามๆไปแล้ว ทุกท่านช่วยนะครับ กดใจหรือว่ากดติดตามไว้หน่อยนะครับ ทั้งใน TikTok Facebook หรือว่าช่องทางต่างๆ ที่ติดต่อเราได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรากลับลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ